สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคของอาณาจักรขอมหรืออาณาจักรเขมร ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาณาจักรนี้รุ่งเรืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 ถึงศตวรรษที่ 15 และเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลกอย่างนครวัดและ นครธม มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเรามาดูกันว่าอาณาจักรขอมเกิดขึ้นได้อย่างไรเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดเมื่อใด และล่มสลายลงเพราะอะไร 1. กำเนิดอาณาจักรขอม อาณาจักรขอมก่อตั้งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 9 โดยพระเจ้าชัยวันที่ 2 พระองค์ทรงรวบรวมอาณาจักรต่างๆ ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และตั้งตนเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวาลหรือที่เรียกว่าเทวราชา ตามแนวคิดของศาสนาฮินดู มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเมืองหลวงแรกของอาณาจักรขอมคือมหิธรปุระก่อนจะย้ายไปที่นครวัด และนครธมในภายหลัง 2. ยุครุ่งเรืองของอาณาจักรขอม อาณาจักรขอมถึงจุดสูงสุดในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าสุริยวันที่ 1 และที่ 2 รวมถึงพระเจ้าชัยวันที่ 7 มุติกระดาษหัวเหลี่ยมสิ่งที่ทำให้อาณาจักรขอมเจริญรุ่งเรืองได้แก่ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่นครวัด และนครธมวิหารหินขนาดมหึมาที่แสดงถึงความศรัทธาในศาสนาฮินดูและพุทธศาสนา เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เครือข่ายชลประทานขนาดใหญ่ทำให้เกษตรกรรมเฟื่องฟูและสามารถเลี้ยงประชากรจำนวนมาก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ การขยายอาณาเขต อาณาจักรขอมคอนคอมพื้นที่กว้างใหญ่ รวมถึงบางส่วนของไทยลาวเวียดนามและพม่า 3. ศาสนาและวัฒนธรรม อาณาจักรขอมได้รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูเป็นหลักในยุคแรกก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนาแบบมหายานในช่วงปลายอาณาจักร มุติกระดาษหัวเหลี่ยมอิทธิพลของอาณาจักรขอมต่อไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่สถาปัตยกรรมวัดและปราสาทหินแบบขอมเช่นปราสาทพนมรุ้งและปราสาทหินพิมายในไทย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ภาษาและอักษรเขมรโบราณมีอิทธิพลต่ออักษรไทย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ประเพณีและศิลปะการเต้นรำแบบอัปสราและพิธีกรรมทางศาสนา 4. การล่มสลายของอาณาจักรขอม แม้ว่าอาณาจักรขอมจะเคยรุ่งเรืองแต่ในที่สุดก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงในศตวรรษที่ 13-15 โดยมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดการล่มสลายได้แก่ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมสาเหตุของการล่มสลาย เครื่องหมายกากบาทสงครามกับอาณาจักรใกล้เคียงอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรล้านช้างโจมตีและแย่งชิงดินแดน เครื่องหมายกากบาทการเสื่อมถอยของระบบชลประทานทำให้การเกษตรลดลง และเกิดปัญหาความแห้งแล้ง เครื่องหมายกากบาทความขัดแย้งภายในการแย่งชิงราชบัลลังก์ทำให้บ้านเมืองไม่มั่นคง เครื่องหมายกากบาทการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้า เมื่อเส้นทางการค้าทางทะเลสำคัญขึ้นอาณาจักรขอมที่เน้นการค้าทางบกจึงเสื่อมลง สุดท้ายในช่วงปลายศตวรรษที่ 15 อาณาจักรขอมก็อ่อนแอลงจนกระทั่งถูกอาณาจักรอยุธยารุกราน และนครธมถูกปล่อยร้าง 5. มรดกของอาณาจักรขอมในปัจจุบัน แม้ว่าอาณาจักรขอมจะล่มสลายไปแล้ว แต่มรดกทางวัฒนธรรมยังคงหลงเหลืออยู่ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมตัวอย่างที่เห็นได้ในปัจจุบัน อาคารโบราณคลาสสิกนครวัดกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก และสัญลักษณ์ของกัมพูชา หน้ากากตัวตลกและหน้ากากโศกเศร้าศิลปะ และประเพณีขอมยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมกัมพูชาไทย และประเทศเพื่อนบ้าน เปิดหนังสือภาษา และวรรณกรรมอักษรเขมรโบราณยังคงปรากฏในศิลาจารึกหลายแห่ง บทสรุป อาณาจักรขอมเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยอำนาจทางทหารความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการเกษตร และศิลปะวัฒนธรรมที่งดงาม มุติกระดาษหัวเหลี่ยมแม้ว่าจะล่มสลายไปแล้ว แต่มรดกของอาณาจักรขอมยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกมากมาย